ชื่อแป้งzbingค่ะ น้องๆเนี่ยก็จะเรียกว่าพี่แป้ง
โอ้ดูสิปลาเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
การที่ดูคน cast เกมเล่นนะคะนั่นก็คือเหมือนเราได้ดูเพื่อนเล่นอะช่องของแป้งเนี่ยไม่ได้เล่นเกมเก่งมากหรอกแต่ว่าเราเล่นให้มันดูสนุกให้มันดูตลก ให้เขาเข้ามาแล้วแบบผ่อนคลาย
ว้าว ตอนนี้เราเข้ามาในทะเลแล้วค่ะ ดูสิโอ้โหยเราอยู่บนเกาะนี่นะ เดี๋ยวเราต้องหาทางขึ้นเกาะไปก่อน เอ๊ะเอาตรงไหนดีล่ะ
เราทำทุกวันนี้คือเราต้องแคร์ใจคนอื่นด้วยว่าสิ่งที่เราพูดออกไปสิ่งที่เราทำออกไปหรือว่าเกมที่เราเล่นออกไปเนี่ยมันมีผลกระทบต่อน้องๆไหมเกมไหนที่มันรุนแรงเกินไปเนี่ยเราควรจะเตือนไหมเราควรจะบอกไหมว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งไม่ดีทำให้เขาเนี่ยไม่เอาเป็นแบบอย่าง พ่อแม่ก็จะมองว่าอ๋อไปเล่นเกมไปทำงานเกี่ยวกับเกมมันก็คือการเล่นเกมไม่ใช่หรอมันจะได้เงินได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวกับอะไรพอทำได้เนี่ยเขาก็ค่อยๆปรับความเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วลูกเราไม่ได้แบบมาแค่เล่นเกมนะมันมีกระบวนการอะไรที่มากกว่านั้น อยากให้ทุกคนมองว่าเกมมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เด็กอะติดเกมมีผลร้ายต้องก้าวร้าวแต่ให้มองว่ามันคือเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้โลกเราแบบผ่อนคลายเรื่องภาษาเรื่องหลายๆอย่างอะค่ะเกมมันสอนเราเยอะมากเกมมันช่วยฝึกทักษะทำให้เราสร้างสรรค์ทำให้เราแบบพัฒนาสติปัญญามากขึ้นค่ะ